สาธุสาธุสาธุ เด้อแม่วันนี้ลูกจะขอขอโชคขอลาภกับแม่นะคะให้แม่ประทานโชคลาภให้กับลูกหลานให้กับคุณผู้ชมที่รับชมช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมะลิจะ ขอจุดที่หนึ่งเลยนะคะ ก็ขอให้ ตัวเลขจงปรากฏ ให้เห็นนะแม่นะวันนี้ลูก ลูกมาขอโชคขอลาภด้วยแม่เด้อ ให้ให้ปรากฏให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ให้คุณผู้ชมดูเอานะคะ ขอแม่แล้วนะคะจุดที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือจุดที่มะลิขอแม่จุดที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้แม่ประทานโชคลาภให้กับ คุณผู้ชมช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะแม่คะ คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนพิจารณาเอานะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ท่านใดที่ มองเห็นนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ให้มีโชคมีลาภจาก คุณแม่ตะเคียนที่วัดดอกบัวกลางน้ำแห่งนี้นะคะ ก็ ขอให้แม่ประทานพรนะคะ ประทานความโชคดีโชคลาภให้กับลูกหลานด้วยนะคะ สาธุ เดี๋ยวไปชมจุดต่อไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุ อันนี้จุดที่สองนะคะ คุณผู้ชมคะ ที่มะลิจะขอโชคขอลาภกับแม่นะคะ คุณผู้ชมดูให้ดีๆนะคะ แม่เอ้ย ขอให้แม่จงประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานในเด้อแม่เด้อ ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่องมะลิ Channel นะคะ แม่ค่ะ ขอนะแม่เด้อ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะแม่เด้อ เปิด เปิดโชค เปิดลาภให้กับคุณผู้ชม ได้เห็นนะคะ ดูเอานะคะ คุณผู้ชมคะ เห็นเป็นตัวไหนคะ แต่มะลิเห็นเป็นลักษณะเหมือนจะเป็นห้านะคะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ก็ขอให้พิจารณาเอานะคะ ห้า ห้าตรงนี้นะคะ ที่มะลิเห็น ท่านอื่นอาจจะโชคมีบุญสัมพันธ์กับแม่อาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ ค่ะ คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นนะคะ โดยส่วนตัวมะลินะคะมะลิเห็นนะคะ สองห้านะคะ คุณผู้ชมคะ มะลิเห็นเป็นสองห้าเนาะ สองห้าสามห้านะคะ ขออนุญาตนะคะ สาธุ ขอเด้อแม่เด้อ ลูกช่องมะลิ Channel ขอกับแม่ ขอให้แม่ประทานโชคลาภให้ด้วยนะคะ ให้คุณผู้ชมที่รับชมก็ขอให้เห็นนะคะ ให้เห็นเป็นโชคเป็นลาภเป็นตัวเป็นชัดเลยนะคะ คุณแม่คะ ก็ขอให้ชัดเลยนะคะ ตรงจุดนี้มะลิเห็นเป็นแปดสองนะคะ คุณผู้ชมไม่รู้เห็นเป็นตัวไหนตรงที่มดอยู่เมื่อกี้นะคะ คุณผู้ชมดูเอานะคะ การดูเลขแม่ตะเคียนนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไปค่ะ ไปไหว้อุโบสถ
โอ้พี่ไปแล้วข้างใน
ดอกบัวข้างใน ไปมาแล้วเหรอ
พี่ไหนยังไปไปพี่ไปมาแล้ว
ฮะ ไปมาแล้วเหรอ
จ้าจ้าจ้า
ป้ายเสร็จแล้วเหรอ เอา
เห็นไหมลูก เห็นโชคลาภไหม
เห็นอยู่ค่ะคุณแม่
เหรอ
ค่ะ
โอ้เห็นเป็นตัวอะไรอะลูก น้องเอ็กซ์เมื่อกี้นะน้องเอ็กซ์ก็ได้สามใบ
ได้สองตัว
ฮะ
ได้สองห้าห้าสองกับแปดสองอ่ะ
อืมน้องเอ็กซ์เมื่อกี้เนี่ยได้สามใบเลยอะ
แล้ว
สามตัวเขาเดินไปเขาไม่ได้ทำอะไรเขาบอกว่าเขาจะ
โอ้
เดินไปดูเขาเห็นสามตัวเขาได้ได้สามใบ
เขาได้ตัวไหนคะ
ก็ที่มันออกเลขสามตัว กับเลขอะไรนะสามห้าห้า
สอง ห้าสาม
เออนั่นแหละเขาได้
เอา
งวดที่แล้วเนี่ยได้สามใบ
ขอขอกับแม่ที่นี่ปะคะ
อืม
เดี๋ยวท่าน หนูก็ขอขอไปให้คุณผู้ชมด้วยนะคะแม่ เพราะว่าหนูทำเป็นช่อง
เหรอ
YouTube นะคะคุณแม่
อ๋อของอะไรลูกชื่ออะไร
ค่ะก็ ช่องมะลิ Channel ค่ะคุณแม่
อ๋อ
ค่ะ คุณแม่ก็ ไปดูก็ได้นะคะ
จ้ามะลิ
มะลิ Channel ค่ะสวยเข้าไป
มะลิชาแนลชื่อเหมือนกันเนาะ
ไปแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวเข้าไปกราบอุโบสถข้างในก่อนค่ะ
จ้ะ จ้าโชคดีนะลูกนะ
สาธุค่ะคุณแม่
จ้าน้องเอ็กซ์ได้ทุกงวดเลย
โอ้
ชายตัวสูงสูง
หวังว่ามาลิก็จะโชคดีเหมือนกันนะคะคุณแม่ เพราะว่ามาขอให้คุณผู้ชมด้วย
เออเออ
ค่ะ
เออ ร้านร้านยายชีมาทีไรเขาก็ได้นะ
โอ
แต่ชีอ้ยู่นี่ชีไม่ซื้อไง
สาธุค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
เออ ก็เลยบอกหรือจะไปขอรางวัลที่หนึ่งดู <laughs> พอได้สร้างซุ้มประตูหรอนะ
<laughs> อ่า
ทางเข้านะ
สองตัวก็ก็ก็โอเคแล้วค่ะคุณแม่
มันสองตัวมันก็ได้สองพันถ้าใบเดียว
<laughs> สาธุค่ะ
อยากได้รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าถ้ามาริได้เดี๋ยวกลับมาเยี่ยมแม่แน่นอน <laughs> ค่ะ
จ้าจ้าลูก ทีเดียวนะลูกนะ
จ้า สาธุค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะมาริก็เดินมาเจอคุณแม่ชีนะคะ ที่อยู่ที่วัดที่นี่แหละค่ะ แม่ชีก็เลยเล่าให้มาริฟังว่า มี ลูกหลานแม่ชีมามาขอโชคกับแม่ตะเคียนที่นี่นะคะ ก็ได้สองตัวห้าสามนะคะ งวดที่แล้วของ ห้าสามนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศ สวยมากนะคะ คุณผู้ชมท่านที่ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะคะ ดูนะคะ อยากให้มาเห็นเหมือนกันค่ะ สวยมาก อุโบสถดอกบัวกลางน้ำนะคะที่นี่ ขอถอดรองเท้าก่อนนะคะ มารีจะไม่ใส่รองเท้าเข้าไปนะคะ เพราะว่าข้างในเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นอุโบสถนะคะ ก็เลยถอดถอดรองเท้าเมื่อกี้นะอันนี้บรรยากาศประมาณสี่โมงกว่าๆจะห้าโมงนี่แหละค่ะ ท้องฟ้ายังสวยอยู่ค่ะข้างในเย็นมากนะคะ เข้ามารู้สึกแบบสดชื่นเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะภาพวาดสวยมากนะคะที่นี่เป็นบุญนะคะ คุณผู้ชมคะ เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ที่มีโอกาสได้มานะคะ เข้ามาข้างในบรรยากาศก็เย็นดีมากนะคะก็ได้ผ่อนคลายนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ท่านใดมีโอกาสนะคะ ก็มากราบได้นะคะ อุโบสถดอก เดี๋ยวมะลิจะขออนุญาตกราบพระก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภค่ะกับแม่ตะเคียนนะคะ สาธุค่ะ